กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ช่อง Yo Gamer Thailand นะครับ ก็จะมาทำคลิปสั้นๆนะ ก็ในการที่เราจะตีตัวนี้นะครับ Stem Worm เนี่ยที่มันมีเลือดตั้งแสนกว่านะ ซึ่งผมลอง test ดูแล้วนะครับ ลองเอา landmine เนี่ยไปตีมันนะ มันได้ประมาณ ห้าหมื่น กว่านะ ก็เลยหาวิธีว่ามีวิธีที่ให้มันโจมตีคูณสองนะ ก็คือตรงนี้เราต้องใช้ Priest มาช่วยนะครับ เอามาดูวิธีทำกันเลยนะ คือของใส่นะครับ ของใส่อะของใส่นี่เพื่อนๆไปดูคลิปที่แล้วของผมก็ได้นะ ก็ไม่มีของอะไรมากมายนะ มีกางเกงใน มีเสื้อนะครับ มีชูนะครับ มีตัวนี้ช่วยหน่อยนะ ตัวนี้มันจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจาะดูเครื่องประดับนะครับ แล้วก็ไปซื้อการ์ดสกอร์เปียนมาใส่นะ ประมาณ สอง เอ็ม กว่านะครับ ก็ช่วยได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ธนูนี่ก็ใส่การ์ดอะไรอะ การ์ดโบอินนะ เน้นของโบอินนะครับ การ์ดค้างคาวนะครับ ของมีแค่นี้เนาะ skill ก็มีตัวนั้นนะครับ มีแต่ landmine นะที่ผมใช้อยู่นะ มันแรงนะครับ ก็เทคนิคนะ เทคนิคง่ายๆก็ให้เราเอาพีทนะครับ พีทอยู่นี่นะครับ ให้ใช้ skill Lex Aeterna นะครับ กดไปที่ skill ครับ ตัวนี้นะครับ ลากมาครับปึ๊บ Lex Aeterna Blessing Heal แล้วก็ Magnificat ครับ ผมตั้งไว้อย่างนี้เนาะ แล้วก็ตั้งโจมตีเลือกไปที่นี่ครับ เลือกไปที่ Stem Worm นะครับ Worm Stem Worm เปิบนะครับ ตัวนี้ให้ค่าประสบการณ์เยอะมากนะครับ ก็ให้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด นะครับ ให้จ็อบ เก้าร้อยสิบหก นะ คือมันจะน้อยกว่า Orc Ready หน่อยหน่อยเดียวนะครับ Orc Ready เนี่ยจะได้เยอะกว่านิดนึงนะครับ เลือด Orc ก็น้อยกว่านะ เลือดแค่ ห้าหมื่น นะครับ ตัวนี้เลือดเป็นแสน แต่เราก็สามารถทำ one one hit kill ได้นะครับนะ ฆ่าภายในดอกเดียวนะ นะ พอเราตั้งค่าพีเสร็จครับ Hunter เราก็ <laughs> ให้มันเดินตามนะ พอมันพิส Lex Aeterna เสร็จนะครับ ก็เอา landmine โป้งเข้าไปนะครับ Lex Aeterna เสร็จโป้ง ก็ที่ผมชอบ map นี้นะครับนะ map แบบเนี้ย map Clock Tower บี หนึ่ง เนี่ยนะครับ ชอบแบบนี้มากๆ เพราะว่า <laughs> ไปตีปังแล้วมันคนมันเยอะนะนะครับ แบบเนี้ยคนเยอะนะครับ แล้วก็มีการลาก monster ไอ้ลากไอ้ guardian มาแกล้งกันด้วยนะ ทิ้งไว้ตื่นมาก็ตายนะครับนะ นะแต่แบบนี้ดีกว่านะ บี หนึ่ง นะครับนะไม่ค่อยมีคนนะ นะครับอยู่แบบปีกวิเวกนะเงียบๆเหงาๆกันอยู่สองคนนะครับ <laughs> มันไม่มีคนเลยนะแบบเนี้ยคือคนมันไปปังกันหมดนะครับเพราะว่า แต่แต่แบบเนี้ยถ้าถ้าเราจะมานะครับเราควรมีเลเวลสัก แปดสิบเจ็ดครับ เพราะว่า worm Stem Worm เนี่ยมัน Stem Worm นะมันเลเวลมันหนึ่งร้อยเจ็ดนะฮะ ถ้าเราเลเวลสักแปดสิบเจ็ดเนี่ยห่างกันยี่สิบเลเวลนะครับจะโดนหักแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่โดนหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ได้ค่าประสบการณ์แปดสิบนะ จริงๆแปดสิบเจ็ดค่อยจะถึงจะมาถึงจะดีนะครับจะได้ค่าประสบการณ์หน่อยนะ แต่ผมเบื่อ map ปังไงคนมันเยอะนะ แจมกันเยอะมากนะครับนะ นี่ไม่ต้องแย่งกับใครนะครับ แล้วที่สำคัญครับเพื่อนๆของนะของที่มัน drop เนี่ย มัน drop ของดีนะตัวเนี้ย นะ drop โอริดิคอนอย่างเงี้ยครับ โอรินี่มันขายมีเท่าไหร่ก็ขายไม่พอนะ drop โอรินะครับแล้วก็ drop ธาตุนะครับ ตัวธาตุเนี่ยมันเป็นสินค้าที่มันซื้อง่ายขายคล่องนะมัน เวลาไปล่าบอสเขาก็ต้องซื้อกันไว้นะครับนะต้องมีกันนะก็มีโอริกับ Great Nature นะครับ ซึ่งเทคนิคนี้นะครับที่ Peace Lex Aeterna เนี่ยมันจะใช้ เพื่อนๆอาจจะใช้กับ ถ้ามี Assassin นะครับเราก็ เอาเราเอา Assassin เดินตาม Peace ก็ได้ครับ แล้วก็ให้ Peace Lex Aeterna นำไปก่อนครับแล้วเราปล่อย skill Sonic Bow ครับ เท่านี้ครับ skill เราก็จะแรงเป็นสองเท่าแล้วนะครับ หรือเราจะใช้อาชีพ Knight ก็ได้นะ Knight Bash หรือใช้อย่างเงี้ย มันก็จะ bash แรงเป็นสองเท่าครับให้ให้ Priest ปล่อย skill นำไปก่อนนะ ก็ทีทีละแสนได้เลยนะครับเพื่อนๆนะยิงทีเป็นแสนนะ ก็คลิปนี้ก็มีสั้นๆเท่านี้นะผมก็นำเทคนิคมาว่าถ้าเราไม่สามารถฆ่า monster ได้ภายในคลิปเดียวเนี่ยเราให้ Priest มาช่วยครับใช้ skill Lex Aeterna ครับนำไปก่อนแล้วก็ปล่อย skill ตามครับ เท่านี้เราก็เก็บเลเวลได้เร็วแล้วนะได้เร็วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ